ณท้องทุ่งนาอันกว้างใหญ่ สายฝนที่กำลังโปรยปรายลงมา ทำให้ดินชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำ ชาวบ้านต่างพากันดีใจที่ฝนตกลงมาสักที หลังจากรอมานานหลายสัปดาห์ที่หมู่บ้านช้างเผือกชาวบ้านส่วนใหญ่ยึดอาชีพทำนาและปลูกผักเป็นส่วนใหญ่ มีชาวบ้านส่วนน้อยที่จะเลี้ยงสัตว์ เพราะหมู่บ้านแห่งนี้มีความเชื่อว่า การกินเนื้อสัตว์จะนำโรคภัยมาให้ เว้นแต่สัตว์เหล่านั้นจะเป็นสัตว์ที่เลี้ยงมาจากครอบครัวตนเองณกระท่อมท้ายป่า พุทธจีบหญิงสาวที่หน้าตาสวยและผิวพรรณขาวดุจหิมะ อาศัยอยู่กับพ่อแม่ที่แก่ชรามากแล้ว ชื่อยายแก้วและตาเขียด ทั้งสองหน้าตาบ้านๆธรรมดาและผิวพรรณหยาบกร้าน ต่างจากลูกสาวลิบลับ ทำให้พุทธจีบเริ่มถามเกี่ยวกับตัวเองบ่อยขึ้น แม่จะทำไมหน้าตาหนูไม่เหมือนพ่อแม่เลยล่ะ พุทธจีบเองก็ถามแม่มาหลายครั้งแล้ว แม่จะตอบเหมือนเดิมเองคือลูกพ่อกับแม่ หลังจากตอบคำถามลูกสาว ยายแก้วรีบร้อนออกไปรดน้ำผักหลังบ้านทันที นี่ยายแก้ว ลูกเราก็โตพอที่จะรับรู้เรื่องราวอะไรได้แล้ว ทำไมเองไม่บอกลูกตามความจริงไปล่ะข้าก็อึดอัดใจ แต่ถ้าบอกไปลูกมันจะไม่เสียใจหรือ หน้าลูกเราเป็นเด็กน่ารักว่านอนสอนง่ายมาตลอด ข้าเชื่อว่าพุทธจิตมันจะเข้าใจเองก็พูดได้เองไม่ใช่ลูกสักหน่อย ถ้ามันรู้ว่าแม่มันคือนกกระสา มันจะเชื่อหรือเปล่า นั้นนกกระสาเสียงอุทานของพุทธจีบที่แอบฟังอยู่นั้น ทำให้สองตายายตกใจทันทีพุทธจีบ เอ็งมายืนอะไรตรงนี้ ทำไมไม่ให้ซุ้มให้เสียง แม่พ่อหนูได้ยินทุกอย่างแล้วสีหน้ายายแก้วแสดงความตกใจทันทีอาจเองได้ยินอะไร ก็ได้ยินแม่บอกว่า หนูคือลูกนกกระสายายแก้วคอตกทันที แม่ แม่บอกความจริงหนูได้ไหมเองสัญญาได้ไหมว่าเองจะไม่เสียใจ ได้จ้ะ ยายแก้วจึงเล่าเรื่องเมื่อ18 ปีที่แล้วให้พุทธจิตฟัง ตอนนั้นพ่อกับแม่ออกไปหาหอยในทุ่งนา ล่วงเลยเวลาไปเกือบพลบค่ำ แต่จู่ๆฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก แม่กับพ่อเลยไปนั่งแอบใต้ต้นไม้ใหญ่ จู่ๆก็ได้ยินเหมือนเสียงผู้หญิงร้องให้ช่วย แม่หาอยู่นานก็ไม่เห็นใคร แต่ดันไปเจอนกกระสาตัวหนึ่ง ขาข้างหนึ่งหักเพราะปกป้องลูกน้อย แม่เจอลูกนกกระสาตัวเล็กใต้ปีกของแม่นก แม่และพ่อจึงรีบพาแม่นกและลูกนกกลับบ้านมา ขาของแม่นกอาการสาหัสมาก ตกกลางคืน มีเสียงผู้หญิงร้องเรียกแม่จึงเดินไปดู แม่ก็เห็นแม่นกกระสาที่ร่างกายเป็นมนุษย์เธอบอกว่าเธอชื่อสายทอง มาจากเมืองบางบท ถูกสาปให้เป็นนก เพราะทำผิดกฎ ไปรักกับมนุษย์ พ่อกับแม่ไม่มีลูก สายทองจึงยกลูกให้พ่อกับแม่ ก่อนที่แม่นกจะสิ้นใจเธอได้บอกว่า นำเศษกระดูกจากการเผาร่างนกให้ลูกกิน แล้วลูกจะกลายเป็นมนุษย์ และเมื่อลูกมีอายุ 20 ปีจะมีชาวเมืองบางบทมารับลูกกลับเมือง ถ้าลูกกลับไปลูกจะเจอตากับยายของลูกที่แท้จริง แต่ถ้าลูกไม่กลับไปลูกก็จะกลายเป็นมนุษย์ธรรมดาตลอดไป เมื่อพุทธจีบได้ฟังก็ร้องไห้ออกมาแม่แม่ฮือฮือ เห็นไหมตาเขียด เมื่อลูกได้รู้ความจริงต้องเสียใจจริงๆพุทธจีบปาดน้ำตาแม่หนูไม่ได้จะร้องไห้แต่หนูสงสารแม่สายทอง และความอัดอั้นตันใจที่หนูสงสัยมานาน ตอนนี้กระจ่างใจแล้ว แล้วลูกจะทำยังไงต่อไปอีก2 ปีลูกก็จะอายุ20แล้วพุทธจีบนิ่งไปครู่หนึ่ง พ่อกับแม่สบายใจเถอะ พ่อกับแม่คือคนที่เลี้ยงหนูมา หนูจะอยู่กับพ่อและแม่ตลอดไป แล้วลูกไม่อยากไปหาตากับยายที่แท้จริงของลูกหรือ ไปแล้วจะมีประโยชน์อะไร หนูไม่เคยได้รับความรักความอบอุ่นจากพวกท่าน หนูอยากอยู่กับพ่อแม่ถ้าลูกคิดดีแล้ว พ่อกับแม่ก็ไม่ได้ขัดอะไรเวลาผ่านไป2 ปี ตอนนี้พุทธจีบเป็นหญิงสาวที่สวยสะพรั่ง พรุ่งนี้แล้วสินะจะเป็นวันครบรอบอายุ20 ปี หญิงสาวนอนครุ่นคิดด้วยความกระวนกระวายใจจนเผลอหลับไป รุ่งเช้าเมื่อเธอตื่นขึ้นก็พบกับหญิงชราและชายชราพร้อมกับชายหนุ่มอีก3 คนยืนอยู่ปลายเตียง คุณเป็นใครหญิงชราและชายชรายิ้มออกมาทันที ตาพานดูหน้าหลานแกสิ เหมือนนางสายทองไม่มีผิดใช่ยายทองแดง หลานแกสวยมาก พุทธจีบรู้สึกงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น เธอมองไปที่พ่อกับแม่ ที่ตอนนี้ยังนอนหลับกันอยู่ พุทธจีบส่งเสียงเรียกพ่อกับแม่ แต่ทั้งสองคนก็ไม่มีทีท่าจะตื่นเปล่าประโยชน์หลานยาย ทั้งสองไม่ตื่นขึ้นมาหรอกพวกคุณทำอะไรพ่อกับแม่ หญิงสาวแสดงสีหน้าตื่นกลัวทันทีไม่มีอะไรหรอก เสร็จธุระแล้วพวกเขาก็ตื่นขึ้นมาธุระอะไรหรือ ก็ยายกับตาจะมารับหลานกลับเมืองบางบทไง พุทธจีบจ้องมองตาและยายตรงหน้า เธอส่ายหัวทันที ไม่ หนูไม่กลับไปหนูจะอยู่กับพ่อและแม่ ตาพาดูหลานแกได้เชื้อแม่มันมาแน่ๆ พูดอะไรไม่เคยฟัง นี่ถ้ามันไม่ไปหลงรักเจ้าชาติมนุษย์ผู้นั้น ป่านนี้ได้เป็นมเหสีเมืองบางบทแล้ว ข้าละเหนื่อยใจจริงๆ ชาติไหนหรือยายก็ชาติที่ไปบวชเป็นพระวัดช้างเผือกไง ยายทองแดงเผลอหลุดปากออกมา หุบปากยายทองแดงแกพูดมากไปแล้ว ไม่ หนูจะไม่ไปไหนทั้งนั้น หนูจะอยู่ที่นี่ งั้นก็แล้วแต่แก พวกข้าจะหาชายหนุ่มสูงศักดิ์ให้เองก็ไม่กลับไป งั้นอยู่เป็นมนุษย์ที่นี่ตลอดไปเถอะ พูดเสร็จทั้ง5 คนก็เดินออกไป แล้วหายไปในป่าทันที พุทธจีบทำไมวันนี้แม่ตื่นสายสงสัยแม่จะป่วยมั้ง เมื่อคืนหนูจับแม่เหมือนแม่ตัวร้อน หญิงสาวแซงโกหกแม่ทันที อ้าวตาเขียด แกก็ป่วยด้วยหรือ ตื่นช้ากว่าข้าอีกข้ามึนๆหัวนิดหน่อย พ่อกับแม่จะพรุ่งนี้หนูอยากไปวัดสักหน่อย ไปกับหนูหน่อยนะ ได้ ตั้งแต่เองเกิดมาข้าก็ไม่เคยพาเองไปวัดเลย ชวนไปเองก็อยากอยู่บ้านทำไมถึงจู่ๆอยากไปล่ะสงสัยถึงวัยที่ต้องเข้าวัดแล้วมั้งแม่ หญิงสาวแกล้งแหย่แม่เล่น วันรุ่งขึ้นทั้งสามคนก็เดินทางไปวัด จัดเตรียมอาหารข้าวหวานมาถวาย เมื่อเดินเข้าไปในวัดมีแต่คนมองพุทธจีบ เพราะความสวยที่ดูแตกต่างจากชาวบ้านทั่วไป ทำให้ทุกคนจ้องมองอย่างไม่ละสายตา เมื่อพระชาติเดินมาแล้ว นั่งลงเตรียมสวดมนต์เขาสะดุดตากับพุทธจีบ แล้วหน้าสายทองก็ลอยมาทันที พุทธจีบขยับไปนั่งแถวหน้าใกล้ๆพระชาติ ทั้งสองมองตากันเหมือนรับรู้ว่าเป็นพ่อลูกกัน แต่ก็ไม่มีใครพูดอะไรออกมา มีแต่รอยยิ้มที่ส่งให้กันด้วยความผูกพันทางสายเลือดจบแล้ว บางครั้งความผูกพันที่ไม่ใช่สายเลือด มีความหมายมากกว่าสายเลือดเดียวกัน เพราะบางครั้งสายเลือด ก็ไม่ได้การันตีความดีและความเลวในแต่ละบุคคล ถ้าคนที่ไม่ใช่สายเลือดนั้น ถูกเลี้ยงดูมาด้วยความรักความเมตตาเขาผู้นั้นย่อมรับรู้ได้ และให้ความรักตอบแทนเช่นกัน